อ่ะนี่แต่งกิ่งแต่งเลยนะอันนี้ก็ไม่ได้แต่งมานานละ ตั้งแต่ปลูกมาแต่งแค่ครั้งเดียว ครับ ครับ นี่ครับตามลำต้นพวกนี้ตัดทิ้งให้หมดครับไม่ต้องเอาไว้ จะเอากิ่งนี้ออกนะครับ ตัดออก ครับเวลาตัดก็จะตัดชิดเลยหรือจะเหลือไว้ประมาณครึ่งเซนก็ได้นะครับ แบบนี้ครับตัวนี้จะแข่งกับแม่นะครับแข่งกับยอดครับตัดทิ้ง กิ่งที่เราออกมาแล้วนะครับเราจะไม่วางชิดในต้นนะครับเราจะเขี่ยออกอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ยังคงต้องมีแสงอยู่นะครับ ครับ เอาปิดไว้ด้านนอกแบบนี้ครับพวกนี้นะครับสองเดือนมันก็ย่อยหมดแล้วก็หนีบตรงนี้ทิ้งไป อันนี้ก็จะขึ้นมาแทนใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หนีบออกไปอย่างนี้ครับแต่งกิ่งเสร็จแล้ว ก็ควรฉีดยาป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ ภายในหนึ่งถึงสองวัน แต่บางทีไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร ถ้าฝนไม่ชุกไม่ชื้นอากาศไม่ปิดนะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้จะ พามาแนะนำนะครับวิธีการแต่งต้นทุเรียนเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่อายุประมาณหกเดือนหนึ่งปีหรือปีกว่านะครับหรือว่าจะเป็นทุเรียนที่เลี้ยงมาในเข่งนะครับ แล้วลูกค้าซื้อไปปลูกนะครับตั้งแต่อายุสองปีสามปีนะครับว่าแต่งยังไง แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เวลาลูกค้าเลี้ยงไปแล้วเนี่ยผมสังเกตดูบางท่านส่งมาถามผมก็คือเวลาปลูกปลูกไปแล้วเนี่ยทุเรียนมันมีปัญหาคือ ห่างการฉีดยาห่างการดูแลหนึ่งเดือนบ้างสองเดือนบ้าง มาฉีดยาทีหนึ่งหรือฉีด อาทิตย์ละครั้งสิบวันครั้งแต่พอฉีดแล้วยอดสวยก็หายไปไม่ฉีดพอทีนี้กลับมาก็ลักษณะจะเป็นยอดโดนเพี้ยกิน ยอดโดนเพี้ยกินนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับแต่ละท่านโทรมาถามก็คล้ายๆกันหมดเลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าของผมเองเนี่ยบางช่วงเราเลี้ยงไม้จำนวนมากมันก็มีที่ ฉีดยาไม่ทั่วถึงเหมือนกัน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในจังหวะที่ช่วงฝนตกบ่อยแล้วเราฉีดยาได้ไม่ครอบคลุมนะครับแต่ถ้าช่วงปกตินะของเราก็จะเลี้ยงมาใบก็จะสมบูรณ์ วิธีการแต่งนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าหรือพี่ๆทุกท่านนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าเส้นเสียดายท่านจะฉีดแต่ยาท่านไม่ยอมแต่งเขาออก เขาออกมาเขาก็จะเป็นฝอยเหมือนเดิมนะครับผม ก็กิ่งที่มันเป็นฝอยนะครับมันออกมามันไม่สวยนะครับให้หนีบทิ้ง เนี่ยครับยอดมันที่ออกมาเงี้ยครับมันไม่สวย ให้ท่านหนีบทิ้งให้เลือกเอา ดูที่ว่าสมบูรณ์สุดขึ้นมาเป็นยอดนำใหม่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันเป็นแตกแบบนี้ครับ อันนี้ก็แห้งไปเราก็หนีบตรงนี้ทิ้งไป อันนี้ก็จะขึ้นมาแทนใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หนีบออกไปอย่างนี้ครับ ลักษณะ อันไหนที่ไม่ดีหนีบทั้งอันไปเลยครับเนี่ยเอาไว้ก็ไม่ดีครับ หนีบออกไปทั้งอันเพราะว่าบนต้นเรายังมีอีกเยอะแยะครับนี่ครับ หนีบออกได้เลยนะครับที่มันถูกกินถูกกัดไปแล้วเอาไว้ตามันไม่มีจะแตกแล้วครับมีก็ไม่สมบูรณ์ถ้าจะแตกตรงนี้ท่านจะต้องตัดแค่นี้ถ้าท่านอยากให้แตกถ้าท่านไม่ตัดไว้ก็ไม่ดีครับ ครับในอย่างลักษณะนี้นะครับกิ่งในลำต้นมันเยอะนะครับการส่งน้ำเลี้ยงก็จะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่ากิ่งเขาเล็กกิ่งน้ำเลี้ยงก็จะไปกิ่งใหญ่ๆหมดโดยปกติกิ่งเนี้ยจะต้องถูกตัดแต่งออกก่อนแล้วนะครับแบบนี้ครับ ต้องเล็มออก ข้างในในต้นนะครับถึงเขาจะเป็นต้นเล็กก็เล็มได้นะครับ ถ้ากิ่งเยอะนะครับเล็มได้หมด
ลักษณะของกิ่งที่เป็นแบบนี้เวลาเราตัดเราต้องเอาไปเผาไฟทิ้งไหมคะ
ถ้าจะให้ทำลายเลยก็ต้องเผาไฟครับแต่ว่าถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็เอาไปทำปุ๋ยได้ครับพวกนี้
อ๋อทำปุ๋ยได้
ครับเพราะว่าราพวกนี้มันไม่ใช่ราที่อันตรายอะไรมากมาย
ค่ะ
หรือตัวเพลี้ยตัวแมลงที่อยู่ในนี้ถ้าเราฉีดยาไปแล้วก็ไม่มีแต่ถ้ามันมีตัวมันมีอะไรเราก็เอาไปเผาได้เพราะว่าตัวมันบินหนีแต่ไข่มันยังอยู่ครับ เราก็ต้อง กำจัดไปทีละขั้นตอนนะครับ เนี่ยครับอย่างนี้มันอยู่ข้างในครับมันขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเราเสียดายเราจะเอาเข้าไว้นะกิ่งนี้เราควรจะตัดตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้จะมีง่ามตาดีอยู่ มีตายอดที่ดีอยู่ครับนี่เราก็ตัดออก เพราะถ้าเราเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงโตไปพร้อมๆกันได้ดี
ลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นในทุเรียนที่ปลูกใหม่ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ ตัดเหมือนกันเนี่ยทุเรียนที่ปลูกไปแล้วเนี่ยปีหนึ่งอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นมันจะมีการเจริญเติบโตที่ ได้ดีกว่าตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้มันอยู่ในเข่ง
ค่ะ
ทุเรียนในเข่งส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยแต่งกันครับเพราะว่าลูกค้าบางคนก็ชอบ แบบใบดกๆพุ่มหนาๆมองดูแล้ว แน่นๆนะครับลูกค้าก็จะชอบแบบนั้น แต่กิ่งที่มันเยอะนะครับมันก็เป็น ภาระของการเลี้ยงส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับพอแต่งเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เขาแตกยอดใหม่มาทีนี้เขาจะสวยเพราะว่าภาระพวกนี้มันเป็นตาที่ไม่สมบูรณ์นะครับถูกทำลายบ้างอะไรไปบ้าง มันก็ ออกมาก็ไม่ดีครับเราก็เลยต้องเอาแต่งเอาออกครับ เดี๋ยวผมพามาดูต้นที่ไม่ต้องแต่งนะครับที่มันสมบูรณ์นะครับที่เลี้ยงไว้มันเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นต้นที่สมบูรณ์กว่าเมื่อกี้ครับก็เลี้ยงตากแดดร้อยเลยนะครับ มันก็มี มีบ้างเล็กนิดๆหน่อยๆครับก็มีไม่เยอะถ้าเราไม่มีเวลาเราไม่แต่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่เยอะมันสามารถโตได้กิ่งที่ถูกทำลายตาบอดไป มันก็จะถูกกิ่งที่ดีนะครับ ส่งท่อน้ำเลี้ยงดันน้ำเลี้ยงมาแตกยอดใหม่ส่วนตัวพวกไม่สมบูรณ์นะครับที่ถูกแมลงก็จะแห้งตายไปครับผม ที่สำคัญนะครับ การฉีดยาหรือการป้องกันนะครับ ควรทำต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นใช้ชีวภัณฑ์หรือว่าเป็นใช้เคมีนะครับ ทุกอย่างไม่สามารถทำแล้วปล่อยทิ้งได้นะครับ ในพื้นที่ที่มีแมลงชุกชุม แต่ถ้าเป็นในพื้นที่ที่ไม่มีแมลงชุกชุมนะครับ เป็นพื้นที่ที่ เปิดใหม่นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ไม่มีโรคและแมลงระบาดก็ไม่จำเป็นจะต้องฉีดบ่อยนะครับ ครับสังเกตดูนะ ต้นที่แมลงไม่รบกวนนะใบเขาจะใหญ่ เขาก็จะสมบูรณ์ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูชะนีบ้างครับชะนีอยู่ตรงนี้ เป็นต้นพันธุ์ชะนีนะครับ เสริมรากของเราที่เราเลี้ยงมาแล้วสองปีครึ่งนะครับ ตัวนี้ความสูงก็สามเมตรกว่านะครับ เป็นพันธุ์ชะนี ครับ เนี่ยครับ เวลาจะแต่งกิ่งนะครับ อันนี้เราไม่ต้นนี้ไม่มีโรคนะครับ แมลงไม่ได้รบกวนอะไรนะครับ
ค่ะ
ต้นนี้ ครับ เราก็กิ่งนะครับ เราจะแต่งแบบนี้ข้างในเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ มันไม่มี น้ำเลี้ยงนะครับ เราแต่งออก แต่ต้นเนี้ยแต่งมากไม่ได้นะครับ ปกติถ้าเราเป็นของเราเองเราจะแต่งทิ้งหมดนะครับ แต่ต้นเนี้ยลูกค้าซื้อแล้วฝากไว้นะครับ ก็เลย แต่งให้ลูกค้าบอกแต่งให้หน่อย เอาให้โตให้สวย เดี๋ยวมาเอาไปปลูกครับ จ่ายตังค์เรียบร้อย อันนี้ไม้เล็ก ไม้ที่สมบูรณ์ดีจะไม่ต้องแต่งเยอะครับ มันก็จะได้ฟอร์มที่ขึ้นไปที่สวยเลย
ถ้าไซส์แบบนี้ปลูกกี่ปีนะคะ ได้กินลูก
ถ้าผมปลูกก็สองปี
ประมาณสองปีนะคะ
ครับอยู่ที่ดิน ถ้าดินบ้านผมมันก็ดินร่วนนะค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็นดินเหนียวก็อาจจะเกินสองปีนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะแต่งต้นที่เป็นไม้เลี้ยงมาให้ดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ก็เลี้ยงมาอายุสองปีครึ่งนะครับ เวลาเขาแตกใบอ่อนนะครับเขาถอดใบอ่อนก็จะมีใบหล่นออกมาบ้างนะครับ เพราะว่าใบหมดอายุนะครับ ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ แบบนี้นะครับช่วงที่เรายังไม่ได้ขายนะครับ เราก็แต่งให้ครับ ตามนี้ ถ้าลูกค้าไม่ชอบหนามากก็มาเลือกเอาแบบนี้ ตอนนี้ถ้าเราแต่งนะครับ มันจะโตไว แต่ถ้าเราไม่แต่งมันดูหนา เหมือนมันดูแน่น มันดูสวย แต่ว่าการเจริญเติบโตมันจะค่อยๆไปอย่างช้าๆ ครับ
พี่นัทคะอย่างกิ่งเยอะๆใบเยอะๆมีผลเสียไหมคะเวลาเราไปปลูกลงดิน
เอ่อการแตกกิ่ง การแตกยอดจะช้ากว่ากิ่งที่ จะช้ากว่าต้นที่มีกิ่งน้อยแล้วกิ่ง เอ่ออ้วนๆนะครับ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าความสวยมันจะสวยกว่าเวลาเรามาซื้อเห็นแล้วมันก็อยากได้
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะชอบใบเยอะๆกิ่งเยอะๆค่ะ
ครับ ชอบเยอะๆ ชอบแน่นๆนะครับ กิ่งข้างในแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาไว้เดี๋ยวมันก็แห้งตายครับ มันก็ไม่เกิด มันก็ตัดออกไปเลย ก็จะเป็นการช่วยให้เขามีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่งกิ่งเสร็จแล้ว ก็ควรฉีดยาป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่บางทีไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร ถ้าฝนไม่ชุกไม่ชื้นอากาศไม่ปิดนะครับ นี่ครับหนีบออกเลย เดี๋ยวตัวพวกตัวหลักนะครับ อันนี้เราหนีบแต่ตัวเล็กให้นะครับ ตัวหลักๆพวกเนี้ยอย่างเงี้ยครับ ปกติก็ลูกค้าก็ถ้าเราตัดออกเยอะลูกค้าก็ไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
เพราะลูกค้าก็จะดูว่าโอ้ยมันทำไมบางๆ แต่จริงๆแล้วไม่มีจำเป็นที่ต้องเอาไว้นะครับ เนี่ย นี่ครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้แต่ไม่ใช่บอกว่าแต่งดีก็แต่งสะโกนซะเยอะเลยไม่ได้นะครับถ้าแต่งเยอะปุ๊บมันจะชะงักครับจะชะงักการเจริญเติบโตไปประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังของต้น อ่าอันนี้ครับอันนี้ก็คือนี่ครับ แต่งเสร็จแล้วหรือใครซื้อไปปลูกแล้วนะครับสองสามเดือนต้นมันได้ทรงแล้วก็ตัดออกอย่างกิ่งนี้นะถ้าเอาไปปลูกแล้วอย่างนี้ก็ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเอาไว้ ครับ เพราะว่ากิ่งที่อยู่ต่ำนะครับเนี่ยสามสิบเซนจากพื้นดินเนี่ยมันเอาลูกไม่ได้ครับต้องระดับ เจ็ดแปดสิบ เซนขึ้นไปนะครับแต่ก็เข้าใจว่าเราต้องเอาไว้เลี้ยงต้นก่อนในระยะแรกครับอันนี้เราก็จะแต่งเป็นต้นที่เราปลูกในดินนะครับเป็นไม้เสริมรากอายุหนึ่งปีนะครับปลูกแบบโคกลอยนะครับ อันนี้ก็มันเป็น เลี้ยงด้วยปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับไตรโคเดอร์มาแล้วก็อื่นๆนะครับอีกหลายตัวเลยจำเป็น ที่จะต้องรักษาความชื้นก็เลยปล่อยหญ้าไว้แบบนี้ไม่กลัวรกครับ แต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวจะพาชมนะครับอันนี้ครับกิ่งนะครับแต่งยังไง อันนี้ต้นเล็กเราเคยแต่งไปแล้วนะครับเราก็แต่งออกนะครับทีนี้ ก่อนหน้านี้เราแต่งไปแล้วหนึ่งถึงสองครั้งนะครับ นี่ครับกิ่งนี้เอาออกไปเลย ครับกิ่งนี้ซ้อนกันเยอะครับเนี่ยฝั่งนี้มีแล้วครับเดี๋ยวเอากิ่งนี้ออกก่อนนี่ซ้อนกันนะครับ เยอะเกินไปเอาออกครับ กิ่งที่แต่งแล้วครับเอาปกไว้ข้างนอกได้เลยนะครับไม่ต้องทิ้งไปไกล เราไม่ได้ตั้งใจจะปลูกเอาลูกเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าต้นนี้กี่ปีจะเป็นลูกในไม้ไซส์ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามรากนะครับตอนที่เรามาปลูก อันนี้ก็คือครบหนึ่งปี หรือจะเกินหนึ่งปีสักเดือนหนึ่งโดยประมาณนะครับ
พี่นัทคะถ้าเกิดเราปลูกลงดินตั้งแต่วันที่เราปลูกเราจะนับยังไงคะว่าสามารถแต่งกิ่งได้ตอนไหน
เราดูว่าถ้ากิ่งมันเริ่มรกรากมันเริ่มติดดี ถ้าเราซื้อมากิ่งมันไม่รกมากถ้าเป็นไม้ต้นใหญ่นะก็ใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม ชุดใบอ่อน
ค่ะ
เราก็เริ่มแต่งแต่ถ้าเป็นไม้เล็กนะครับก็หกเดือนหรือปีหนึ่ง แปดเดือนอะไรเงี้ยดูการเจริญเติบโตครับโตไวก็แต่งเร็วกิ่ง ที่ในลำต้นอ่ะมันมีกิ่งแห้งกิ่งเสียหายไหมถ้ามันมีกิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มันแห้งมันเสียหายเราก็แต่งได้เลย กิ่งนี้นะครับมันจะตั้งแล้วมันก็อยู่เบียดกับเขานะครับผมเลือกเอากิ่งนี้ออกนะครับ ตัดออก แล้วก็ข้างบนนะครับออกนิดหน่อย อันนี้เราเปิดเพื่อให้คุณเห็นช่องด้วยนะครับ ให้เห็นแสง อ่ะนี่ครับตัดออก ถ้ามันรกทึบเกินไปนะครับก็ มีความชื้นมากนะครับราก็เกิดได้ง่ายแมลงก็เข้าไปซุกไปอาศัยฉีดยาก็ไม่ค่อยโดนนะครับครับเวลาตัดก็จะตัดชิดเลยหรือจะเหลือไว้ประมาณครึ่งเซนก็ได้นะครับ แบบนี้ครับตัวนี้จะแข่งกับแม่นะครับแข่งกับยอดครับตัดทิ้ง นี่พอเราแต่งมันเปิดนะครับ มันก็จะดูพุ่มแหว่งๆหน่อย แต่มันจะได้แสงเข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้เขาเป็นง่ามขึ้นไปคู่กันแล้วครับเขาจะเกียมแข่งกันแล้วครับ ถ้าเราไม่ตัดเบี้ยวออกนะครับ เราก็เลี้ยงตัวนี้ขึ้นไป อันนี้นะครับ เราก็ตัดตัวนี้ทิ้งอีกตัวนึง นี่ครับ ก็ไม่เอา แล้วก็เอาไว้ขนาดนี้ครับ ทีนี้ก็จะผิดหูผิดตาจากตอนที่ ก่อนแต่งนะครับ กิ่งที่เราออกมาแล้วนะครับ เราจะไม่วางชิดในต้นนะครับ เราจะเขี่ยออกอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ยังคงต้องมีแสงอยู่นะครับ ครับ เอาปิดไว้ด้านนอกแบบนี้ครับ พวกนี้นะครับสองเดือนมันก็ย่อยหมดแล้ว ก็เป็นอินทรีย์อยู่ในนี้ไปในนี้นะครับ ส่วนตัวจะย่อยอินทรีย์ก็คือจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ที่เรามาใส่ ก็จะได้มาจากปุ๋ยหมักนะครับ มาจากปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ดินของผมเป็นดินเหนียวนะครับ แต่สังเกตดูนะครับ เหนียวก็ฟูนะครับ เนี่ย ครับ นี่เหนียวนะ แต่ไม่แข็ง เหนียว จับนี่ปั้นควายได้ครับเนี่ย
พี่นัทคะการแต่งกิ่งเรามีข้อจำกัดไหมคะว่าฤดูฝนแต่งได้ฤดูร้อนแต่งไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือว่าแต่งได้ทุกฤดูเลย
อ่าถ้าเราไม่พร้อมนะครับ จริงๆแต่งได้ทุกฤดูนะ ต้นที่สมบูรณ์แล้วแต่งได้หมดครับ
ค่ะ
หรือต้นไม่สมบูรณ์ก็แต่งได้เพื่อที่จะทำให้เขาสมบูรณ์ แต่แต่งแล้วเราก็ต้อง ฉีดยาป้องกันกำจัดโรคนะครับ เชื้อรา เชื้อราจะเข้าแผลถ้าที่ที่มีความชื้นเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนแมลงที่จะมากัดกินก็น้อยนะครับ เราก็ใส่ยาแมลงไปด้วยก็ได้ครับ พวกฟิโปนิลอะไรพวกนี้ครับ ครับ อันนี้ก็ การแต่งกิ่งนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ใบแก่แบบนี้ก็จะเหมาะเลย ถ้าช่วงที่แตกใบอ่อนก็ ถ้าน้ำไม่เพียงพอ น้ำไม่ดีพอก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง รอให้ใบมันตันก่อน ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ถ้าฤดูกาลหน้าแล้งคุณแต่งกิ่งน้ำคุณต้องเพียงพอ ขาดน้ำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ ปลูกในดินนะครับ เดี๋ยวจะแต่งอีกต้นหนึ่งให้ดูนะครับ ต้นที่อยู่ในดินลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นทุเรียนเสริมรากปลูกดินเหนียวนะครับ ต้นนี้จะปลูกแบบข้างล่างมีต้น มีกิ่งไม้ มีท่อนไม้รองอยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีที่ทิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้สามรากแบบนี้ครับ อันนี้ปลูกแบบหมดเลย เสมอดินเลยครับ ไม่ได้ลอยไว้นะครับ ครับ อันนี้ก็มีร่องรอยการ ท่อน้ำเลี้ยงแตกนะครับ แบบนี้ครับ แต่ว่าหายแล้วนะครับ อันนี้แห้งแล้ว แผลแห้งแล้ว
ท่อน้ำเลี้ยงแตกเกิดจากอะไรได้บ้างคะพี่นัท
เกิดจากเราเหมือนเวลาช่วงจังหวะเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่เยอะ หรือว่า มีแมลงเข้ามาเจาะมาทำลายมันนะครับ นี่ครับ ถ้าเชื้อตัวนี้เขาก็เรียกเป็นเชื้อพีเทียมนะครับ เป็นโรคประจำตัวของ
พีเทียม ค่ะ
ทุเรียนนะครับ อ่ะนี่แต่งกิ่งแต่งเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้แต่งมานานละ ตั้งแต่ปลูกมาแต่งแค่ครั้งเดียว ครับ ครับ นี่ครับ ตามลำต้นพวกนี้ตัดทิ้งให้หมดครับ ไม่ต้องเอาไว้ ของผมจะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ใส่พวกจุลินทรีย์อะไรไว้ เราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าจะมาตัด บ่อยๆก็ไม่ดีครับ นี่ครับ สังเกตดูของผมจะค่อนข้างออกเป็น ดำๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเขียวๆดำๆครับ หญ้าก็ย่อยสลาย เนี่ยครับ ตัดหญ้าทีนึงก็พักเดียวก็ย่อยหมด ทุเรียนก็จะไม่ค่อย งอแง ไม่ค่อยมีใบแบบเหลืองๆใบ หงิกๆงอๆครับ ก็ไม่ค่อยมี อันนี้ตัดออกครับ มันรกเกินไป มันเยอะเกินไป พุ่มดูสวยครับ แต่ว่า การเลี้ยงการฉีดยานะครับ จะไม่ทั่วถึง จะไม่เข้าข้างใน ของใครที่มีรกๆนะครับ มีทึบๆแบบผมเนี่ย ถ้าเอาออกนะครับ มันจะโตไวกว่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะโตไวไหม เราไม่นับจำนวนใบ เรานับจำนวนกิ่งที่ไว้ ครับทีนี้ออกครับ ซ้อน อ่ะค่อยๆเอาออกไป อ่ะโป่งครับทีนี้แต่งออก ต้นนี้มีหลายกิ่งเลยที่จะต้องตัดยอดออกนะครับเนี่ย เพราะว่า เหมือนมัน แข่งกันขึ้นนะครับ อ่ะนี่ก็แต่งออกจะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ลืมบอกนะครับ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับ มันมีวิธีก็คือถ้าอยากจะรักษาก็ทาด้วยปูนแดงก็ได้นะครับ เราก็คว้านมันออก แต่ตัวเนี้ยคือเนื้อมันติดแล้วครับ เนื้อมันสร้างกำลังสร้างมาใหม่แล้วครับเนี่ย อันนี้ก็สร้างเนื้อมาแล้ว คือเรามาเห็นช้า ปกติถ้าเราเห็นแต่แรกเราใช้มีดนะครับ คว้านออกให้น้ำไหลแค่นี้มันก็หายแล้วครับ มันไม่ได้โรคที่น่ากลัวครับตัวนี้
อันนี้เขารักษาตัวเขาเองได้ใช่ไหมคะพี่นัท
ได้ครับ แต่งออกอีกนิดนึง มันจะขึ้นไปนำ ตั้งแข่งกับเขาครับ กิ่งมันค่อนข้างตั้งแล้วครับ ผมจะหนีบออกแค่นี้ครับ นี่ครับ ให้มันออกบานออกมา
ค่ะ
ครับ ให้ขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้เราค่อยมาแยกใหม่อีกทีนึง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตั้งไว้แข่งเขาผมตัดออกครับ ปกติเขาจะถ่วงน้ำกันถ่วงอะไรกันนะ มันไม่ถ่วงผมตัดออกเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันหน้า อันนี้ก็ตัดออกเลย อ่า กิ่งที่แต่งออกมาแล้วให้แหวกออกครับ ตรงนี้ ต้นนี้แต่งออกให้หมดเลยครับ
บางท่านอาจจะเสียดายไม่กล้าแต่งนะคะ ถ้ากิ่งเยอะใบเยอะเกินไปก็จะ
ครับ
สะสมโรคได้นะคะ
อันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้แต่งเขาแต่ทีแรกพอเขาออกกิ่งข้างล่างมาเราไม่ตัดนะครับ
ค่ะ
มันก็จะช่วยกิ่งตัวเนี้ยมันจะดันตัวยอดให้ขึ้นไปนะครับ ต้นมันก็เลยจะห่อครับไม่กลางครับ อันนี้ผมก็พามาดูการแต่งกิ่งแล้วนะครับ ว่าช่วงนี้กิ่งที่ต้นที่สมบูรณ์แต่งยังไง แล้วก็ต้นที่ไม่สมบูรณ์โดนเพลี้ยโดนแมลงเข้าทำลายแต่งยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับ ก็สามารถใส่ปุ๋ยได้เลย ครับ ให้แผลเขาหายก่อน หรือท่านอยากจะใส่แค่เจ็ดวันสิบวันก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าท่านก็ฉีดยาเชื้อยาฉีดยาป้องกันไปแล้วไม่มีปัญหา ครับ ที่สำคัญนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ก็ควรจะมีอินทรีย์วัตถุนะครับ ในดินถ้าเป็นดินที่ ทำการเกษตรมาหลายครั้ง หรือทำแต่นาทำแต่ไร่มาอินทรีย์วัตถุในดินนั้นไม่มีแล้ว เวลาท่านไปปลูกทุเรียนนะครับ ถึงเนื้อดินท่านจะได้ แต่ว่าธาตุอาหารหรือความร่วนซุยหรืออินทรีย์วัตถุในดินไม่มี การปลดปล่อยธาตุอาหาร หรือการเก็บธาตุอาหารไว้ให้ต้นทุเรียนนั้นก็จะ ออกมาให้ทุเรียนได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ควรจะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีร่วมกันนะครับ ก็จะทำให้ได้ผลดีขึ้น แล้วก็จะลดต้นทุนในการผลิตให้เราในระยะยาวได้ครับผม คลิปนี้ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้